สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกคนครับ อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้ เปลี่ยนแนวครับมื้อนี้เบิ่งคูโบต้าครับมื้อนี้ อ่า คูโบต้าห้าสิบครับมื้อนี้ หน้างานก็สิล่มในจักหน่อยครับมื้อนี้ เอ้ย โอ้มาฮอดดึงมุมเลยตัวครับนี่ ปาด ดินเป็นตะลมบ่ล่ะ โอ้ มาหอดใส่เลยครับบ่มีปีมีคุยเลยครับพี่น้องเอ้ย ลากเลยครับโอ้ ปาดพี่น้องเอ้ย ใส่ผานหาครับนี่ คูโบต้าห้าสิบแรงครับตัวนี้ เออ โอ้ขี้ดินกะค่อนข้างสิล่มนะครับมื้อนี้ เจอกับสองเผ่าเบิ่งดูมื้อนี้บ่ได้เบิ่งฟอร์ดครับมื้อนี้ เบิ่งคูโบต้าครับมื้อนี้ เออ หยัง เออเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวมามื้อนี้เฮามาติดตามเบิ่งคูโบต้าครับพี่น้อง รถห้าสิบ ผลงานสิเป็นแนวไรครับนี่ ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง ผลงานของคูโบต้าครับมื้อนี้ เออแต่ว่าเสียงนิ่มอีดีครับ เสียงนิ่มแห้งครับพี่น้องเอ้ย ใส่ผานหาครับตัวนี้ เออ โอ้ จวดครับจวด อู้ย ตาพี่น้องเลย ถอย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 ห้ามถอย เอ้ยคือแรงเถอะวะ โน่ แรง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  เออ สุดยอดเลยครับพี่น้องเลย โอ้ โอ้ไถกลางก่อนเลยตัวครับพี่น้องเลยนี่ มาจวดจาดสาดยาวไปเลยครับพี่น้องเออ จวดจาดสาดยาวไปเลยครับพี่น้อง โอ้ยผ่านขี้เมาหยับสุดเลยตัวครับนี่ ป้าคือเขาเลือกแถววะ
น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บ
คือเห็นตะปูน่ะ
เอออย่าอย่า อย่าปากอย่าปาก เดี๋ยวสีไทย คูโบต้ามือนี่ คูโบต้าห้าสิบครับมือนี่ลุยงานลมครับมือนี่งานลมแต่ว่ากระบอยานครับพี่น้องซ้ำซีมนะครับ หน้าโน่นหน้าโคกอยู่บ่มีลมหรอกครับ มีน้ำก็จริงครับแต่ว่ามันบ่ลม <laughs> โอ้ เหรียญหน่อยก็ยืนถ่าครับมื้อนี้ ก็หัวตัว มื้อนี้มานำกันสองค่ายครับมื้อนี้ มียันมาครับห้าสิบเอ็ดแรงกับคูโบต้าห้าสิบ เอ่อรถยันมาเพิ่นสิปรับ ปรับให้หน้าครับมื้อนี้ ปรับทีครับ โอ้ อ้ายพี่น้องเอ้ย ก่อนขี่ไถฟงดงดงคือกันตัวครับนี่ เออ โอ้ผานมันใบถอยเนาะคือ ผานใหญ่เขาเลิกขนาดว่า หมากละโมงแต่ว่า ระวังยางมันเด้อมันกินได้อยู่ระวังยางมัน รุ่นนี้สิเป็นห้าสิบแรงครับพี่น้อง เออ หยังเดี๋ยวก่อน เออ ระวังแต่มันลมเลยครับเนี่ย โอ้จวดจาดดีกันนะครับพี่น้องเอ้ย ใส่ผานหาครับพี่น้องฮะ
แย่แน่
อุ้ยยางยางยางมันสิกัดบ่เอาบ่เอาบ่บ่
ล่างมันบ่
เอาทีมเอาทีมเอาทีมที่ให้เล่น
มันต้องล่างบ่
แมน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  อุ้ย มามาพี่มาพี่ ปาดพี่น้องเอ้ย ก่อนขี่ไถลมลาดผาดดีขนาดครับ จวดจ้าได้กันนะครับคูโบต้าเฮ้ามานี่ เจอกับสองเผ่ามือนี่เดี๋ยวสีหนาวครับพี่น้อง โอ้ เออ โอ้สุดยอด
กูก็มากกว่าดูเดียว
เจ๋ง
เนี่ย
เจ๋งแห่งคูโบต้าเฮา
คู่ว่าได้
เดี๋ยวจังหน่อยสิพาไปเบิ่งยันมาครับพี่น้องยันมาหาสิบเอ็ดแรงครับนี่ ลุยงานลมขึ้นกันครับพี่น้อง
พูดบ่ยันมา
แม่นครับตัวนั้นยันมาที่นี่คูโบต้าครับ เดี๋ยวเฮามาประลองกันเบิ่งว่าตัวใดสิ แข็งแรงกว่ากันครับ โอ้ โอ้
พ่อพ่อหลังมากเลยเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โอ้ สุดยอดเลยครับ เจอ ขี้ดินลมๆนี่ ไปเร็วๆเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดปัดเลยครับพี่น้อง โอ้เขาทา นี่ครับอีกคันหนึ่งครับเพิ่นมาสองค่ายครับพี่น้อง ของยันมาครับ
อย่างป้อง
คูโบต้าครับมื้อนี้เอามาปะทะกันเลยครับมื้อนี้ ว่าไผสิอยู่ไผสิไปครับมื้อนี้ ปะทะกันเลยเฮามื้อนี้ อู้พุ่นน่ะ
กูมากินบ่
ฮะ
กูมากินมากิน
บ่อย่ามันยางมันสิกัดปากเบา ป้าพี่น้องเลย ไถเกียร์ใดเนาะครับนี่เดี๋ยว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  เดี๋ยวจอดดีเดี๋ยวสัมภาษณ์เลย ว่า สองค่ายนี่ไถเบิดมือนี่สิกินน้ำมัน ประมาณเท่าไหร่ครับนี่ เดี๋ยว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 ให้ลงรถเดี๋ยวถามให้ครับ คูโบต้าห้าสิบแรงนี่ระยะการสิ้นเปลืองของน้ำมันเพิ่นนี่สิอยู่ประมาณ เท่าไหร่ก็บ่ฮู้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเบิ่ง เอ้ย อู้ เอ้ยใส่ผานหาครับพี่น้องเอ้ย โอ้ใส่ผานหกตัวนี่ โอ้ถึงว่าจะผานหาบ่แม่นครับโทษที่หลายๆครับ ใส่ผานหกผานหก แต่ว่ามันทีแห้งว่ะ แต่ว่าถ้าเป็นหางของฟอร์ดนี่มันสิ ผานหางกูนี่ โอ้ยโอ้ยขอโทษหลายๆที่แรกนึงนึกว่าแต่ผานหามันผานหกตัวนี้ เป็นผานหกครับพี่น้องบ่ฮู้ไว้ ของคูโบต้ารุ่นนี้เพิ่นใส่ยี่ห้อใดแต่ว่าถ้าเป็นของฟอร์ดมันใส่ ซี เอ็ม ที ครับพี่น้อง ถ้าเป็น
มันใส่สปีดนะ
ฮะ
ใส่สปีด
อิหยังสปีด
สปีดแน่นี่
โอ้กะรถแรงเนาะ รถแห้งครับรถแห้ง
มันใส่สปีดมันก็แห้งเลยล่ะ
อู้นั่นหลานน้อยว่าคันใส่สปีดมันก็แห้งว่าซั่น แล่นนำบ่ทันเลยแหละครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยที่แรกนึกว่าแต่ผานหาขอโทษขออภัยหลายๆครับว่าผิดครับว่าหั่นนี่มันเป็นผานหกครับตัวนี้เป็นผานหก คูโบต้าห้าสิบแรงใส่ผานหกครับพี่น้องแต่ว่าก้อนขี้ไถกับสาดดีครับพี่มื้อนี้ ละเอียดอยู่ ละเอียดดี อือ เออ บ่ โอ้ แต่ว่ามักผมมักอย่างเดียวครับรุ่นนี้ อ่าที่ว่า ระบบเกียร์เพิ่นนี่เข้าง่ายครับพี่น้องบ่ต้อง บ่ต้องใส่เกียร์คือฟอร์ดนะครับพี่น้องต่อขึ้นต่อลง แต่ว่าของฟอร์ดนี่ก็มันแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลครับพี่น้อง ถ้าไปถนัดคือฟอร์ดมันก็บ่ได้ยากนะครับพี่น้องใส่เกียร์กลาง คือเกียร์รถยนต์เฮานี่ล่ะใส่เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บคล่อง บ่ได้ยากพอมีดครับพี่น้องขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคลครับพี่น้อง อุ้ย ไถข้าวเดียวครับไก่สีแล้วใส่เวลาอยู่ประมาณเก้านาทีครับนี่ ไถหน้าให้บักใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย ไถหน้าให้บักใหญ่ใส่เวลาอยู่เก้านาทีครับพี่น้อง ความเร็วความไวของคูโบต้านี่ครับบ่น้อยหน้ากับฟอร์ดครับนี่ แต่ว่าถ้าเจอฟอร์ดแล้วสิหนาวครับรุ่นนี้
บัวบัวคันรถสปอร์ตแข่งบ่
ถ้า ถ้าถ้าเจอฟอร์ดนี่หนาวเลยเด้ครับพี่น้องนี่ถ้าเจออาจารย์ใบเฮานี่ สิดสายเลยครับนี่รุ่นนี้ สิดสายเลย อาอาจารย์ใบบอกว่าซ้ำเสียนบ่ครับซ้ำนี่ แต่ว่า เอฟ ซี บ่ต้องแปลกใจเด้ออันนี้ผมกลับมาบ้านครับ มาอำนาจครับพี่น้อง อันนี้ อยู่อยู่อำนาจครับ อำเภอชานุมานครับพี่น้อง มาเที่ยวบ้านมาเที่ยวบ้าน ก็เลย ได้มีโอกาส เนี่ยมาเล่นน้ำหลานครับนี่ ก็เลยมาถ่ายของหลานครับรถรถหลานครับคันนี้ ห้าสิบแรงครับพี่น้องคูโบต้า แต่ว่าคันค่ายอยู่ข้างเทิงนี่ก็ เป็นยันมาครับรถหลานชายกันสองคนครับออกให้คนละคัน โอ้อันนี้ต้นหมักละโมงครับพี่น้องเขาห้องต้นหมักละโมง โอ้ หายแป๊บเดียวสิแล้วแหละครับพี่น้องเพื่อข้าวเดียวครับพี่น้องใส่เวลาอยู่ประมาณเก้านาทีถึงสิบนาทีครับนี่ใกล้สิแล้วแล้ว ก็ถือว่าเร็วเนาะครับเนาะ ใส่เวลา บ่นานครับเพราะว่าใส่ผานหก เรียนเร็วๆเลยครับสำหรับคูโบต้าเฮามานี่ ก็ ถือว่า ผลงานของเพิ่นก็ พอใส่ครับพี่น้อง เหมาะกับ งานหน้าครับเพิ่นนี่ เพราะว่า ถ้าเจอดินลมๆหรือว่าหน้ามีน้ำ เพิ่นก็สิบ่ค่อยย้าน เพราะว่า มัน ใส่ง่ายครับรุ่นนี้ ใส่ดีใส่ง่ายครับ บ่ต้องย้าน ลมครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำหนักเพิ่นก็บ่หลาย น้ำหนักเพิ่นก็บ่หลายครับรุ่นนี้ แต่ว่าถ้าเป็นฟอร์ดนี่โอ้น้ำหนักหลายครับพี่น้อง แต่ว่าไทยดีไทยม่วนเด้อฟอร์ด อ่า ถ้ามี เอฟ ซี ท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์ฟอร์ดก็อย่าลืมนะครับเด้อ รถแทรกเตอร์ฟอร์ดครับบ่เป็น หกพันหก บ่ว่าสิเป็น หกพันสิบ ครับพี่น้อง ใครต้องการติดต่อได้ครับผ่านช่องบ่าวเมืองศรี วี สอง หรือว่าโทรสายตรงเลยก็ได้ครับ อาจารย์สุรศาสตร์ครับพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวบอก เอฟ ซี อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าผู้ใดต้องการอยากขายรถไถฟอร์ดครับพี่น้อง ติดต่อบ่าวเมืองศรี วี สอง ได้ครับพี่น้อง รถไถฟอร์ดเก่าๆห่างๆครับจอดอยู่ตารางเหล้าหรือว่ายางบ่มี ห่างๆเอาเบิดครับพี่น้องเก่าๆหรือว่าสตาร์ทบ่ได้เลยก็รับซื้อครับพี่น้อง เป็นรถฟอร์ดครับ เออ ต้องเป็นรถฟอร์ดครับ
ขามันยาว
รับซื้อรถไถนาฟอร์ดครับพี่น้องรถแทรกเตอร์ฟอร์ด ผู้ใดต้องการขายครับหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดมี ต้องการขายครับ ติดต่อมาเลยครับ
มันจังไหนเงินไปซื้อใหม่ดิ
แมนครับ ติดต่อมาเลยครับพี่น้อง โอ้ ไถข้าวเดียวกับสีเลียวแล้วครับพี่น้องเอ้ย อ่ะไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม